สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลาใส่ใจดูแลสุขภาพกับ AROKA วาไรตี้อีกแล้วนะคะ การมีสุขภาพดีก็เหมือนเรามีต้นทุนที่ดีให้กับชีวิต ต้นทุนที่ว่าก็คือมีเรี่ยวแรงกำลังในการหาเงินหาทอง เพื่อเลี้ยงตนเองและดูแลครอบครัว โดยไม่ต้องสูญเสียเงินทองไปกับการรักษาพยาบาล แขกรับเชิญเจ้าของสวนยางพาราในจังหวัดตรัง ก็เป็นคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับการใส่ใจสุขภาพ เพื่อสะสมต้นทุนที่ดีให้กับชีวิต และวันนี้เขาพร้อมที่จะเผยเคล็ดลับของการมีสุขภาพดีกับคุณฟ้ารุ่นรุ่งแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงผอม
สวัสดีครับ
คุณลุงผอมค่ะ ตอนนี้คุณลุงผอมประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
ผมทำสวนยางครับ
ทำสวนยาง
ครับ
พื้นที่กี่ไร่คะ
ประมาณก็ยี่สิบไร่ครับ
ยี่สิบไร่นี่เราเดินกรีด
ครับตอนนี้ให้ลูกมันแล้ว
คนเดียวเลยหรือเปล่า
ให้ลูกมันแล้ว
อ๋อ ค่ะ แล้วนอกจากจะมีสวนยางแล้วมีธุรกิจตัวอื่นด้วยไหมหรือเปล่า
ผมอาชีพเสริมก็คือทำโกมไก่ครับ
ก็คือสุ่มไก่ใช่ไหมคะ
ครับ อาป้าอาภาษาใต้ก็เรียกว่าโกมไก่
วัน
ครับ
ค้อมค้อมค้อมไก่
ครับโกมไก่
อ๋อ ค่ะ แล้วก่อนหน้านี้ คุณลุงผอมมีปัญหาสุขภาพอะไรหรือเปล่าคะ
ครับผมก็เห็นว่าลูกสาวก็เป็นไทรอยด์เป็นเป็นปิดแล้วก็เลยสั่งให้กิน
ค่ะ ค่ะ
ครับพอสั่งให้กินศึกษามาก็หลายเดือนเกือบเกือบปีครับ
ค่ะ พอลูกสาวคือทดลองดื่มน้ำเห็ดแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็พอว่านั่นนะพอว่าเดินอยู่บ้านหม้อก็เป็นปีแหละประมาณเป็นปีแต่แล้วก็เอ็นเอ็นก็ไม่ง่ายลบมันอายาแม่เดียวนะก็น้ำตาเลยก็คิดว่าตัวเองมีเบียร์ไว้รวยทำไรแล้วไม่ช่วยลูกครับก็เลยก็เลยตั้งที่เดียวร่องขวด
ค่ะ อืม ค่ะ
พอตั้งร่องขวดการบอกกินกินก็เห็นแบบว่าปอนมันหม้อก็ก็หนัดมันก็ลดลงลดลง
ค่ะ
ครับ
พอลูกดีขึ้นก็เลย
ก็เลย
นึกถึงตัวเองใช่ไหมคะ
การนึกถึงตัวเองแล้วก็กินก็ให้ภรรยากินแต่แล้วก็เคยแนะนำให้ผักผัวเขากินครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ตอนนี้ยังแนะนำเขามาครับต้องรำตัวที่ว่าของน้ำเม็ดผมก็ยอมรับว่าดีจริงถ้าคนกินแล้วคือรู้สึกว่าสภาพแข็งแรงครับ
ค่ะ เหรอคะ
ความเจ็บกายก็ไม่ค่อยมาถ้าว่ายกพื้นว่าเช้าเลยก็บายดีนั่นนะครับบายดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านผมไปทำงานเป็นครูรกตอนนี้ก็คือว่าสมองมันดีขึ้นความจำได้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
คือผมคิดว่าเออเรากินเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
ถ้าเราไม่รักษาสุขภาพตัวเองแต่ไม่ไม่รู้ใครรักษาให้
ค่ะ อ้อเนาะอะไร
ครับถ้าเรามีลูกก็นั่นครับมีมีเงินมีทองแต่เราไม่สามารถแต่ว่าช่วยเหลือลูกได้ถ้าว่าความเจ็บความกายก็อีกตัวนี้อย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่างคนไปแนะนำให้หลังคนก็หวังแป้ง ครับมันแป้งขึ้นไป
แล้วแล้วคุณลุงผอมว่าแพงไหมคะ
ผมมาชีวิตต้องโดถ้าว่ากินแล้วให้ครับคือไม่แพง มันถ้าว่าคิดเป็นมูลค่าคือมาท่านมาครับ
อืม
มันไม่ใหญ่ขึ้นล้านครับ
ค่ะ
เรื่อยๆเป็นร้อยๆล้านได้ในชีวิตของคนครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราไม่รู้จักรักษาคุณสุขภาพของเราก็ไม่รู้ว่าอายุเป็นปลื้อกัน
ค่ะเนาะ
ครับ
ไม่รู้จะอยู่ยังไง
เออ
ไม่รู้จะอยู่ทำไมเลยนะ
อายุยังไงครับ
นะคะ
ครับนี่ก็เคยแนะนำให้เขามากนะครับนี่ทุกวันก็ไปงานอะไรก็แนะนำให้เขาตลอด
ค่ะ
คือไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวแทนไม่ได้คือว่าอยากเอ็นดูคนแต่ว่าเขาลำบากอยู่ในความเจ็บความไข้ครับ
ค่ะ ค่ะ สิ่งที่เราได้กลับมามันคือความสุขใจ
คิดตรง คือว่าผมเตือความทุกข์และความบุญของผมผมเตือว่าผมได้บุญครับผมได้บุญผมเตือว่าเป็นกุศลอย่างแรงกับผมเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ผมก็เคยจ้างทุกคนแต่ว่าจ้างกันแถวนี้ก็ให้เบอร์ตู้ของน้ำเม็ดไปแล้วก็จ้างผมบอกแต่ก็ตามมาแนะนำมาจากไหนผมบอกบอกหลวงพ่อความไก่นะครับเพราะผมใจเจอน้ำแฝงของผมก็คือหลวงพ่อความไก่ก็ตามผมมากวางมาจากไหนผมว่าผมกวางว่าหลวงลูกตุงตัวไทยกวางตลอดตั้งกลางคืนกลางวันถ้าอยู่บ้านแล้วผมก้วางตำโกมไปกวางกวางไปแล้วก็เลยรึกจ้าตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ โอ ค่ะ ขอบพระคุณมาก ๆเลยอย่างงี้ถ้าหากว่าให้คะแนนน้ำเห็ดเต็มร้อยคะแนน
ครับคุณครับ
คุณลุงผอมให้กี่คะแนนคะ
ผมก็ว่าผมว่าให้แปดสิบ
ให้ แปดสิบคะแนน
ครับ เราบางคนมันกินแล้วหลังคนมันไม่ถูกแล้วปรับตัวเองมันถือว่าอันแต่ละคนกินแล้วต้องตรงได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วส่วนตัวคุณ คุณลุงผอมล่ะคะ
ผมก็คือว่าผมง่ายเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ครับ ทำทำมาแต่ผมกินเองนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ค่ะ ฟ้ารุ่นรุ่งอยากให้คุณลุงผอมมีสุขภาพร่างกายที่เรียกว่าให้คะแนนเต็มร้อยนะคะต้องเสริมค่ะนะคะกับเครื่องดื่มน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพนะคะ
ครับ ครับ
เป็นของขวัญจากธรรมชาติมามอบให้กับคุณลุงผอมด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับครับ ครับขอให้ความรุนแรงตรงทำกูอยู่กูนะเม็ดเป็นนานๆนะครับ
อ๋อ ขอบพระคุณค่ะ
สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง และไม่มีใครที่จะดูแลสุขภาพของเราได้ดีกว่าตัวเอง เริ่มต้นสร้างสุขภาพที่ดีตั้งแต่วันนี้ ด้วยต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติ สนใจสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง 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 และ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หก สอง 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 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ